สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการตั้งค่าธีมนะครับ ให้ไปที่ Appearance และเลือกธีมครับ เสร็จแล้วไปที่ Add New Theme นะครับ เพื่อโหลดธีมเพิ่มเติมครับ ก็จะปรากฏธีมขึ้นมาให้โหลดเยอะแยะเลยนะครับ ก็เลือกธีมที่ต้องการได้เลยครับ เมื่อเลือกแล้วให้กด Install ครับ เสร็จแล้วกด Activate ครับ ก็จะได้ธีมเพิ่มมานะครับ เสร็จแล้วก็ไปดูหน้าเว็บเลยครับ ก็จะเห็นว่าเว็บก็จะเปลี่ยนไปในธีมที่เราเลือกนะครับ ก็การแสดงทั้งการแสดงโพสต์ ก็สามารถตั้งค่าธีมเพิ่มเติม โดยกดไปที่ชื่อธีมแล้วก็ Option นะครับ โอเคครับ ก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ